กำลังหาที่พักพัทยาแบบติดทะเลสระสวย ห้องมีสระส่วนตัวอยู่ใช่ไหม มาที่นี่เลยวีรันดารีสอร์ทพัทยา รอบเนี้ยเราพักห้อง pool suite with private plunge pool ห้องเนี้ยเขาออกแบบมาสำหรับครอบครัว หรือจะมาคู่รักก็โรแมนติกสุดๆ เพราะเขาจะมี one master bedroom ที่มีเตียง king size แล้วก็แยก living room อีกห้องหนึ่ง มีทั้ง sofa bed กับเตียง สอง ชั้นแบบ bunk bed ใครพาเด็กๆมาก็สะดวก แต่ที่ love มากคือระเบียงห้องเขามี plunge pool หรือสระส่วนตัวให้แช่ได้เลยไม่ต้องเดินไปไหนไกล ตื่นมากระโดดลงน้ำก็ได้ หรือจะแช่น้ำตอนเย็นๆ รับลมทะเลคือเพลินมาก ถ้าใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศมาว่ายน้ำในสระรวมบอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะสระที่เนี่ยดีไซน์สวยมาก ขนาดใหญ่และอยู่ติดริมทะเลแบบไม่มีอะไรกั้น มาช่วงเย็นๆนะพระอาทิตย์กำลังตกแสงสวยฟ้าเปลี่ยนสีว่ายไปมองทะเลไปมันได้ feel ดีจริงๆ แถมบรรยากาศโดยรวมของโรงแรมก็คือชิลมาก เงียบสงบไม่วุ่นวาย มีคาเฟ่มี beach bar ให้นั่งจิบอะไรเย็นๆได้อีก ถ้าอยากหาที่พักสบายๆติดทะเล มีครบทั้งความเงียบสงบและมุมพักผ่อน จะไปเที่ยวพัทยาให้ได้ feel ที่พักผ่อนจริงๆ จะต้องไม่พลาด VerandaPattaya มาทิ้งตัวริมทะเลแล้วชาร์จพลังให้เต็มก่อนกลับไปลุยงานกัน